ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแทนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับอนัทนะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่นเกมที่ชื่อว่าเกม Last Day on Earth นะผู้ชม รอรอรอต้องปรับเสียงก่อนนึงครับท่านผู้ชม สักนิดหนึ่งอ่ะโอเค เสียงแย่ไม่ต้องดัง อุ้ยเสียงเขาเบียงอีกแยะ ไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไร เปิด ผมเคมาดีอะ โอเคหนังก็ได้หนังก็ผมว่าหนังสำคัญอยู่ โอเค อุ้ยพังเยอะเลยนะ นี่ผมว่าเท่าไหร่นะผมลืมไปแล้วผู้ชมคลิปที่แล้วผมก็เล่นไป คือเท่าไหร่นะ เวลยังไม่สี่สิบโอเคไม่เป็นไรผู้ชม ผมจะไปสันอ่าที่สันหินนะผู้ชมไปทำตาม ภารกิจนะผู้ชม ผมจะเอาอะไรไปดี เอาอะไรไปดีเอาอะไรไปดีเอาไปเผื่อ เอาที่ผมรักกันผู้ชมเผื่อ ที่เผื่อผมจะเจออะไรผมจะมาขุดหน่อย ไม่เอา อืมเสียผมเลยมั้ง ไป ผมว่าเจอโจรจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวไปตีกับโจรกันผู้ชมตีกับโจร อ่าฮะเจออะไรถึงไหม ว่าซอมบี้ เจอน่าจะไม่อยู่ประมาณนี้หรอก ใช่ เราตีแบบเดียวกับพังแล้ว อืม เก็บไปได้เก็บไปได้ผู้ชมเก็บไปด้วย ผมเก็บเยอะๆผมฟาร์มของกัน ผมได้กินนี่ให้เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บผมก็ จะไปเล่น อ่า สไวต่อ ตามหาฝาควายที่ขโมยไปมันขโมยกี่ที่เนี่ย นี่นี่ โอ้ อืม อืม เฮ้ยอืมนี่นี่นี่ชิงก่อน ก่อนชิงก่อนชิงก่อน มีมีนี่ที่แรงอยู่ อ่า นี่แรง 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 หมา หมา หมาช่วยหน่อย หมาช่วยหน่อย โอ้ ไม่ช่วยเลย ผม ผมเปลี่ยน ผมไปใส่ไว้ก่อนผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะตายเอา อ่า นี่ไง ตีไปเจ็บหนึ่งตัวอยู่ ตามโถทีหลังก็ได้ ตามตบทีหลังได้อยู่ ฟาร์มของก่อน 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 อืม แรงอยู่ อืม นี่ไง เดินผมตบไปเรียงตัว โดนตบไปเรียงตัวดิ แปะ แปะ อาจจะไม่แรงเท่าไอ้นี่แต่ก็แรงอยู่ เพื่อฝา ฝาแผนที่โอเค ฟาร์มเวล ฟาร์มเวล อืม ฟาร์มเวล ฟาร์มของด้วย แปะ มันมีเยอะจังเลย หมวกจะพังแล้วเนี่ย แล้วก็ แปะ นี่ไง เรียงตัว ที่ได้อะไร มันคืออะไรผมไม่รู้เลยเนี่ย ผมตบมันเยอะละ แค่มาจุดจมปรากฏขึ้นในเร็วนี้ เอา โอ้โห อืม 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 เรียงตัวเลย ทำอะไร ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้เมื่อกี้ เอาเจอคนตาย สองสองสี่สี่ สองสองสี่สี่ศูนย์ สองสองสี่สี่ศูนย์ ก่อนนี้ผมฟังไปยัง น่าจะยังนะ ใช่ ยัง ใช้ไม่ได้ด้วย ต้องหาอะไรเขาไปรู้ แล้วก็ ปึ๊บ นี่ไง เข้าไปแล้ว นี่เข้าไปแล้ว ปึ๊บ อยากรู้คอมันแรงไหม โอ้ยแต่เร็ว เร็วนะ เร็วนะ ไม่ดีเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็แรงอยู่ ผมฟาร์มของดีกว่า อืม ถึงไม่ใช่อาวุธแรงมาก แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูดีนะ ตีเสียงดังแปะแปะดี คุยอาหาร เอาอะไรออกดี อืม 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 ไม่เอาไปดีกว่า ที่บ้านผมมีเยอะละ ฟาร์มไป แปะ โอเค เรียบร้อย นี่ไง ฟาร์มนิดนึง โอเค เมล็ดหนึ่ง โอเค เมล็ดก็ดี แต่ว่าได้เมล็ดมาก็คุ้มแล้วท่านผู้ชม เอาได้ มาอีกประมาณ สองต้นก็ได้ละ โอเค หมดจะพังแล้วนะท่านผู้ชม เก็บไป แปะ แปะ มา เดี๋ยวก็มาละ แปะ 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 เน้น ผมเน้นใส่อย่างเดียว โอเค ถือว่าได้ของเยอะอยู่ท่านผู้ชม ของเยอะ ของเยอะ โอเค ประกอบแผนที่โดยใช้ชิ้นส่วน สิบสอง ชิ้น อ๋อ ผมได้ไปสองชิ้นแล้ว เก็บไปเลย เก็บไปเลย เนื้อเนื้อแปลงให้หมาสักนิด เอาให้มันไปซะ ผมเพิ่งไอ้นี่เสร็จนะ ผมเพิ่งทำแครอทเสร็จเอง หมดแล้วนะ โอ้แครอทผมเยอะนี่ อ้าว ผมไม่เพิ่งรู้แครอทผมเยอะ ไม่ได้เข้ามาดูเลย แม่เจ้า เอา เอา อันนี้มา อันนี้มา เก็บไป แครอทผมเอาแครอทไหนดี เอาแครอทไหนดี ผมเผาแครอทอีกหรือเปล่านี่ผมจำไม่ได้ ยังจะเผาอยู่นะแครอท โอเคผมเอาแครอทเพิ่มดีกว่า เอาแครอทเพิ่มเอาแครอทเพิ่มแครอทอยู่ไหน แครอทอ่ะยี่สิบมา เอากินให้หมดแล้ว อ๋ออิ่ม โอเคไปเก็บแล้วก็เอาไม้มาเพิ่มดีกว่า ไม้ไม้ไม้เอาไม้แพงก็ได้ไม้แพงไม่เอาดีกว่า เอาไม้แพงผมเอาไม้มาทำไม้แพงบ้างดีกว่าไม้ผมก็ ถือว่ารอบหนึ่ง ผมก็ไม่ได้เอา เผามั่งเอาไปก็ จะเผามั่งเตรียมไว้อะไรพวกนี้ก่อนคุณผู้ชม เตรียมเผื่อไว้ก่อน แล้วก็เอา นี้ไปทำไม้แพงไป เรียบร้อย ก็ไม้แพงมาสักสอง เนาะ ได้อยู่ จะไม่แพงทำไมเอากลับเข้าไปไม่ได้อีก อืมผมทำอะไรมั่งอืมหาก่อนผู้ชมหาก่อน เก็บไม้แพงตรงไหน นี่ไง เก็บไปโอเคแล้วก็เอาไม้เพิ่มดีกว่าผมจะได้ไม้ทำไอ้นี่ ไปผมจะเอาสัญญาณหาย ก็ให้เขาไป โอเค โอเคแล้วก็ผมจะไปไหนดี แล้วก็นึงชมว่าจะไปไหนดี อืมจะไปไหนต่อดี เดี๋ยวขอแป๊บนึงครับชมว่ามีอะไรมั่งแฉลงเพราะผมไปนี่ดีกว่า ไปนี่ไปบังเกอร์ อ่าไปตรงนี้ผู้ชม ไปแป๊บเดียว ผมจะไม่เสี่ยงสู้เยอะนะผู้ชมเพราะผมไม่ได้เอากล่องพยาบาลมาผม ถ้าผมจะดึงตรงนี้ผมก็ดึงไม่ได้แต่ผมไม่ดึง ผมจะไม่ดึงดีกว่า ผมจะไม่ดึงอะไรที่ผมสำคัญผมไม่ดึง ตัดไม้ แปะ แปะ นี่ไง อุ้ย แปะ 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 อุ้ย ตกใจหมดเลย พี่อ้วนตุ๊ อืม แปะ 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 นี่ไง เป็นเดอะฮักหรอกระโดดมา ก็ฟังตรงนี้ไป พยายามจะไม่วิ่ง เพราะผมไม่อยากสู้เยอะ เพราะของมันน้อยอยู่ เงียบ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 ไว้เงียบไป เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ มอ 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 หยิบมา ผมอ้อม ผมอ้อม โอ้โห เจ้าอ้วนผิดร้าย อันนี้ไม่มีใคร อันนี้ไม่มี น่าจะไม่มีใครเห็น ตัวเดียว ตัวเดียวไม่เป็นไร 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 โอ้ย ตอนแรกผมแบบตัวนี้ครั้งแรกผมไม่ ผมไม่น่า ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเคลียร์หมดนะ แต่แต่ผมผ่านไปผมก็ไม่รู้สึกว่าเคลียร์ไม่หมดเลย ลุ้นมากคุณผู้ชม โอเค แล้วก็กลับเลย อี พี นี้ผมรู้สึกแหละ ผมจะทำหมวก อ่า เกาะ อ่า เกาะนี้มาเสริม เพราะ อ้อ เดี๋ยวผม ผมเปลี่ยนดีกว่า นี่ไง ผมทำชุดเกาะพวกนี้แล้ว งั้นผมก็ทำเกาะพวกนี้เลย โอเค จะได้เปลี่ยนเซตเกาะ เซตพวกชุดสักที เพราะชุดนี้ก็มันไม่ได้ดีขนาดนั้น มันผมใช้เพราะมันเป็นชุดที่ผมค้าว่าค้าได้ดีสุดละ ชุดเซต อ่า เซตนี้ เอาไป เอาเมล็ดมาปลูกดีกว่า ปลูกได้ไหม ปลูกได้ เอาไป หมวกไปเก็บ อือฮึ อ่า ผมจะทับอะไรนะ จะคราฟชุดนี้ใช่ไหม อืม ต้องเอา โอเคมาแล้วก็นี่ไปทำอะไร ทำผ้า แล้วควรเราควรจะคราฟอันนี้ไว้เยอะๆคราฟหมวกนี้อ่าผมเก็บอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อืมจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อืม อันนี้ไปเอาเดี๋ยวผมเอาอันนี้อ่า เอาอะไรออกดี ต้องคราฟเกาะต้องคราฟกับอันนี้เพิ่ม ผมมีนี่เยอะมากเลยนะ พวกปลาย่าเยอะ โอเค พวกหญ้านี่ปลาย่านี่ผมเยอะผมไม่ค่อยกลัวเรื่องอันนี้หรอก ไป แต่พวกนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมต้องอันนี้เผาจริงๆแล้วก็ผมจะคราฟอันนี้มาด้วย ก็คราฟกันอ่ะ เรียบร้อยได้หมวกแล้ว ชุดนี้ผมมีอยู่อ้าวผมก็มีหมวกอยู่นี่ผมลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะไปตาก กินน้ำฟาร์มเนื้อหนังมาเยอะ ฟาร์มหนังเยอะก็ถือว่าก็ถือว่าดีคุณผู้ชมเพราะมันจะได้ อ่ามีเขาเรียกว่านะ มันทำอะไรมันนำมาใช้ได้หลายอย่าง แล้วเก็บหนังมาใช้มั่ง โอเคครับท่านผู้ชมงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับครับบ๊ายบายใช่ไหมครับ